ทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างแกนนำเครือข่ายจิตอาสาพื้นที่ภาคกลางน้อมนำพระราชดำริร่วมพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งและสร้างจิตสำนึกที่ดีในการทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมด้วยครับ วันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ห้องอบรมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งท่านเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายภัคพัฒน์ส่งวัฒนายุทธรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดรองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้ารับการฝึกอบรมจิตอาสาร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ครับ พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งได้กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้การฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสามีความครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งมาตรฐานองค์ความรู้และความเป็นอยู่ของผู้เข้ารับการฝึกอบรมอีกทั้งทรงพระราชทานวิทยากรพิเศษเพื่อให้เนื้อหามีความเหมาะสมกับผู้เข้ารับการฝึกโดยในหลักสูตรนั้นมีเนื้อหาวิชาอบรม ห้า หมวดวิชา นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มศึกษาเป็นคณะทั้งการสัมมนาแผนพัฒนาและแผนภัยพิบัติการบรรยายและการเป็นวิทยากรโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆครับ สำหรับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานได้คัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติมีความเหมาะสมในพื้นที่ภาคกลาง ยี่สิบห้า จังหวัดและกรุงเทพมหานครจำนวน สองร้อยสิบ คนประกอบด้วยประชาชนเยาวชนทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและนักเรียนเหล่าทัพโดยทำการฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ สิบ เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งผู้ผ่านการอบรมจะเป็นบุคลากรแกนนำพร้อมเป็นต้นแบบให้กับประชาชน มีบทบาทสำคัญในการสร้างเครือข่ายประชาชนจิตอาสาให้มีวินัยและมีความเข้มแข็ง เป็นแกนหลักในการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมครับ รวมถึงร่วมกันพัฒนาชุมชน สังคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ รวมปลูกฝังทัศนคติที่ดี และสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติ รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ในศาสตร์ต่างๆ และพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ให้กับประชาชนได้รับทราบต่อไปครับ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นจากเครื่องแบบนะครับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลายคนบอกคุ้นหน้าคุ้นตากันดี นั่นก็คือสวมชุดสีเหลืองมีผ้าพันคอแล้วก็หมวกสีฟ้า เครื่องแบบเหล่านี้นะครับก็เป็นเครื่องแบบมาจากโครงการจิตอาสาตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสังคม โดยเน้นการทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับอย่างที่บอกกันผ้าพันคอสีเหลืองถึงฟ้าเนี่ยสื่อถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบหมวกแก๊ปสีฟ้าจะมีการปักตราสัญลักษณ์จิตอาสาเอาไว้รวมไปถึงนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเป็นปลอกแขนสีฟ้าที่มีการติดตราสัญลักษณ์ด้วยส่วนกางเกงชุดสุภาพอย่างที่เห็นครับมีสีแตกต่างกันไปสำหรับผู้ชายนะครับก็จะเป็นกางเกงสีดำกระโปรงดำแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะฮะกางเกงดำหรือกระโปรงดำนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีสีกากีสำหรับข้าราชการตำรวจด้วยนั่นเองประชาชนคนทั่วไปก็คือใส่กางเกงสีดำได้เลยนะครับผมชอบชุดมากๆเพราะว่าไปที่ไหนใครก็จำได้
ครับ ครับสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับก็เรียกว่าผ่านพ้นไปแล้วประมาณ สอง วันด้วยกัน แล้วก็จะมีการจัดการฝึกอบรมไปจนถึงวันที่
อืม
สิบ เมษายน เรียกว่าใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควร รวมทั้งสิ้นประมาณ สิบเจ็ด วัน หรือกว่าครึ่งเดือนนั่นเองนะครับก็จะเสร็จสิ้นก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรพื้นฐานนะครับ ที่เชื่อว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นั่นเองครับ
ครับ